กลับมาพบกับลูกอีสานบ้านนาคือเก่าครับผม อ่ะมื้อนี้ หลังจากที่เฮาพยายามเบ็ดเข้ามาครับผมก็สงสัยอยู่ครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับพี่น้องอ่ะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ผมก็ว่าอยู่ป่าผมเป็นหยัง ติดเบ็ดมันคือตายเบิดครับพี่น้อง บัดได้แท้ เขามาตะยามเบ็ดนี่ครับพี่น้อง สภาพรถครับ ถือจมครับพี่น้อง นี่ครับ ในคำสั่งไหมครับพี่น้อง สั่งให้ล้างรถด่วนเลยครับพี่น้อง ครับ นี่ครับเอารถไม่เข้าไปลงตุ่มครับพี่น้อง เข้ามา ไปสั่งล้างรถเลยครับ ได้รถประจำตำแหน่งขั้นใหม่เลยครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งครับ ครับ คำสั่งจากเบื้องบนครับคำสั่ง ด่วนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับต่อไปจะเป็นรถประจำตำแหน่งนี่ครับรถคันนี้ครับ จะได้ พาลุยครับรถคันนี้ นะ ต่อไปเราจะได้ใส่รถคันนี้ พาลุยลงทงลงทาครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวผมไปล้างรถคันนั้น ไปเขากันครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องคำสั่งด่วนครับต้องเฮ็ดครับผมบ่เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้องไป เดี๋ยวล้างรถให้เขากันครับพี่น้อง โอ้ฝนตกก็ได้มาล้างรถครับพี่น้อง ตายซื่อๆ ฝนตกลิ้นแล้วพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกลิ้น มันได้ล้างรถคือเก่า คำสั่งที่ขัดบ่ได้ครับพี่น้อง เจ้านายใหญ่เพิ่นสั่งมาครับพี่น้อง เราต้องเฮ็ดครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอน ล้างเสร็จแล้วครับพี่น้องว่าเพิ่นสิพอใจบ่ <laughs> อ่ะเดี๋ยว ติดตามกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ล้างใกล้สิเสร็จแล้วครับผม โอ้ นี่ก็ได้ล้างรถตากฝนเลยครับมื้อนี้ คำสั่งเบื้องบนครับ อัดบ่ได้ครับ เดี๋ยวสึกประหารครับ ฝนกระตกพ่อฝนเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ เดี๋ยวล้างรถแล้วกันสิเอิ้นเจ้านายเพิ่นมาตรวจงานครับพี่น้อง โอ้ยฝนกระตกดีให้ ตกสู่มือเอารถ มีรถเพิ่นเป็นโรคตมมากครับพี่น้องเขาไปห้องล่างไอ้เพิ่น เนี่ยเขาได้รถประจำตำแหน่งขั้นใหม่แล้วครับพี่น้อง ได้รถคู่ใจขั้นใหม่แล้ว เพิ่นว่าเอารถใหม่เพิ่นไปโลกตมพี่น้องเพิ่นซื้อให้ใหม่เลย ซื้อขั้นใหม่ให้เขาเลยครับพี่น้อง คันนี้เขาก็ต้องล้าง ขึ้นให้เพิ่นไว้ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับพี่น้อง เปียก มันก็เปียกรถก็เปียก ฝนตก โอ้ย ตื่นมา หลิงน้ำตะเช้าเลยครับมื้อนี้ ไปเล่นน้ำอยู่ทุ่งบ่พอว่ามาเล่นอยู่ในบ้านต่ออีกครับพี่น้อง เออ น่าจะได้แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปเอิ้นเจ้านายเพิ่นมาตรวจงานครับพี่น้อง อีกจังหน่อย นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ เจ้านายเพิ่นมาตรวจแล้วครับผ่านอยู่ครับพี่น้องเพิ่นว่า <laughs> โอ้ นี่ครับ แก้วไม่ใสปิ้งเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับต่อไปจะเป็นขั้นนี้ครับรถประจำตำแหน่งเขานี่เขาสีล้างไว้จังน้อยครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวผมล้างรถประจำตำแหน่งขั้นใหม่ ไว้จักน้อยกันครับพี่น้องฝนกระตกเลยครับพี่น้องครับ ฝนตกโอ้ย ล้างรถตากฝนพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวผมล้างรถประจำตำแหน่งขั้นใหม่ ไว้จะเข้ากันครับพี่น้อง ครับพี่น้องจังไหนมันก็ได้ล้างแล้วล้างรถประจำตำแหน่งขั้นใหม่ห้องไว้พร้อมกันเลยครับพี่น้อง นะครับ เจ้านายเพิ่นซื้อขั้นใหม่ให้เลยครับพี่น้อง ขั้นใหม่เฮ้าแต่เก่าเพิ่นครับพี่น้อง เอาล่าง ว่าจะกี่งามขึ้นกันแล้วว่า
เพราะว่ามันบ่มี
เพิ่นยานแต่รถไม่เพิ่นเก่าครับพี่น้อง เอา หยัง ได้รถประจำตำแหน่งขั้นใหม่แล้ว นี่ครับพี่น้อง รถประจำตำแหน่งขั้นใหม่เฮากะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอาก็ไม่คือกันแล้ววะ นี่ครับจอดเที่ยงกันครับ รถใหม่เพิ่นเลยครับพี่น้องอ่า ล้างเราก็ไม่คือกันแล้วเว้ยรถประจำตำแหน่งขั้นใหม่เฮาก็ได้ มื้อนี้เฮากะล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมล้างรถท่ามกลางสายฝนครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้คำสั่งจากเบื้องบนครับพัดบ่ได้ครับพี่น้อง เอาจังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมน้ำเนยด้วยครับพี่น้อง จังใดกะขอกำลังใจคนละหนึ่งซับด้วยครับพี่น้องกดกระดิ่งกดแชร์ให้พร้อมครับผมสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ